การเดินทางในวันที่2
เราจะไปไหนครับพีท
นี่เราจะพากันไปบิ๊กจีครับบิ๊กจี
เดินอีก
เดินอีกเหมือนเคย นำหลังด้วยพานเนต
พานเนต
พานเนตครับ
คอยระวังหลัง
ครับผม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 วันนี้เราจะพาไปบิ๊กจี
ไปครับ กัก กักภาษาเวียดนามแปลว่ากระปู มาอยู่ที่นี่เขาได้ชื่อใหม่ว่านัท
เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ
นี่แหละครับโฉมหน้า
โฉมหน้าของนัทครับ
ใครจะไปรู้ว่าชื่อมันจะอัปปีขนาดนี้
นัทนี่ชื่อหำ
เอ้ย ถ้าเกิดเราเดินตาม เส้นทางนี้ไปเรื่อยๆเราจะถึงบิ๊กซี
เราเดินหา
ถ้าผมดูแผนที่ไม่ผิด
ลงอีก
เป็นไงครับ
เราดูไม่ผิดเราจะเจอบิ๊กซีครับผม
ไอ้กูไม่โดน